WAZZADU Find Shop แนะนำร้านของแต่งบ้านโดนใจกับ wazzadu.com
Audio preview.
karniving เฟอร์นิเจอร์ไม้ไอเดียเก๋เพื่อการใช้ชีวิตยุคใหม่ WAZZADU Find Shop วันนี้จะพามาดูร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ขายผลงานผ่านไอเดียได้อย่างลงตัว แฝงไว้ด้วยความเรียบง่ายสไตล์เฟอร์นิเจอร์ไม้น่ารักน่ารักอย่าง karniving ครับ ความน่าสนใจของแบรนด์นี้นะครับเริ่มมาจากคุณนาการธีราวงศ์ถาวร ซึ่งเป็นทั้งเจ้าของและผู้ที่ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ มีความคิดที่อยากสร้างแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ของตัวเองให้แตกต่างจากแบรนด์ทั่วไป โดยใส่ความชอบและสไตล์ของตัวเองลงไปให้มากที่สุด มีการผสมผสานกันระหว่างไม้กับเหล็กในเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวกัน เน้นฟังก์ชันที่เก๋และแตกต่าง เช่นโต๊ะทานข้าวครับที่มีที่ใส่แป้งฝุ่นด้านล่างสำหรับกันมดขึ้นมาบนโต๊ะครับ รวมไปถึงการใส่ใจเน้นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ราคาจะอยู่ในระดับกลางๆครับสมเหตุสมผล ซึ่งเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ karniving จะมีความพิเศษตรงที่แต่ละชิ้นนั้นจะมีกลิ่นอายความอบอุ่นของไม้ และความดิบเท่ของเหล็กผสมอยู่ด้วยกันนั่นเองครับ เพื่อนๆชาว WAZZADU คนไหนครับที่ชื่นชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ออกแบบมาไม่เหมือนใคร สามารถเข้าไปชมร้าน karniving ที่ wazzadu.com กันได้เลยครับ